เร็วๆขอหัวใจสีม่วงก่อนพี่น้อง มีคิว พรุ่งนี้งานเริ่มประมาณหนึ่งทุ่ม นะครับมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ฟินขับทั้งร้านน่ะจะไปอยู่ที่งานวันเกิดผมแค่รอบเดียวเด้ร้านฟินขับเปิดปกติเด้พรุ่งนี้ผมเหมารถบัสหนึ่งคัน ไปรับน้องๆฟินขับที่ร้านแล้วไปงานวันเกิดบอส รถบัสเท่าไหร่แม่ที่อยู่ รถบัสตัวนี้ไหมสรุปครับมันนี้บอ
แม่สี่
คันนี้นะครับ
แสดงว่าแล้วอีดีไปเอาง่ายกับสนีบอ
แม่เปลี่ยนกี่ชุด
แพงกว่าหัน
มันไกล
พัดไก่ปะนี่คือแพงเนี่ยวะ
ซ้ำพาดักนะ
เออคือบอต่อเขาอีกเนี่ย
ตายแล้วตอนเดี๋ยวสักพักก็จะไปแต่งหน้าแล้วค่ะ
มาเดี๋ยวติดแต่งหน้าตีหนึ่งแม่
ถ้าไม่ชอบจะได้ลบทันจะได้แต่งใหม่
ลูกแต่งหน้าโทนม่วงค่ะตั้งมือนี้เด้
เขียว
เอาโทนเขียว
หัวใจสีม่วงหน่อยจ้าอย่าไปคิดอะไรมาก เรื่องส่วนตัวคนอื่นเราไม่ยุ่งเพราะเรื่องของเราก็เยอะมากมายแล้วเพราะฉะนั้นเราใครเป็นอะไรก็ให้เขาเป็นไปเถอะสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องทำมาหากินกินข้าวกินน้ำเหมือนเดิม นะครับ คือให้เพิ่นเฮ็ดไปเลยอันนี้เพิ่นดีก็ให้เพิ่นเฮ็ดเอาคันเจ้าดีเจ้าก็
ท่านจะว่าจะ
คันเจ้าว่าเจ้าดีเจ้าเกิดเป็นคนเฮ็ดหยังเจ้าขึ้นอยู่ทั้งฟ้า อืม คันว่าเจ้าดีเจ้าบ่ต้องลงมาจะเป็นเทวดาอยู่ทั้งพุ่น
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เอาอย่าท่าเลย
ใช่ไหมจ๊ะอุ๊ยโตเกียวมิวสิกนะนี่โตเกียวมิวสิกปีไหนทำไมคนเยอะจังหนึ่งปีผ่านไปคนเต็มเวทีขนาดไปยืนเวทีหมอลำใหญ่ยังเต็มเวทีอ่ะ
ดูเมื่อวานสิ
ไปที่สวยๆเนาะ
ใช่เวทีสวยๆของเวทีของเพื่อน
ดูงาน
อยากได้แบบนี้จัง
หมอจะชิมพูดหน่อยครับหมอจะชิมพูดหน่อยทำไมถึงทำเล็บสีเอ้ยสีชมพูนะสีม่วง เพราะว่าปีนี้ปีก่อนเป็นสีแดงปีนี้เป็นสีม่วงปีหน้าอาจจะเป็นสีกากีก็ได้สีเขียวก็ได้ แต่สีที่น่ากลัวที่สุดคือสีเขียวนะ
อึมมึมอยู่
<laughs> ว่าสดใสเขายังไง แอบดีใจรอโตเกียวนาริตะไม่ได้มานะครับ
เอา
ไม่ได้มาโตเกียวนาริตะไม่ได้มานะครับเราเราจะ เว้นบ้างไปไม่พูดถึงดีกว่าไม่อยากให้มีประเด็นอะไรทั้งสิ้นก็เอาตามที่เรารู้กันคือไม่ได้มาน้องไม่ได้มานั่นแหละ เหมือนว่าคือเหมือนว่าตัว เหมือนจะว่างไหนสัตว์พี่น้องใช่ไหมครับว่างไหนพใหญ่ว่าไง
น้ำไผ่
มันไม่ให้กลมันไม่ให้กลร้อง
เราทำร้านกาแฟเราคั่วกาแฟเอง
แล้วสามพันหกร้อยท่านนี่ไปซื้อบัตรกลุ่มปิดผมยัง สามพันหกร้อยท่านนี่ไปซื้อบัตรกลุ่มปิดผมยัง เจ้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไป คอยถามก่อนครับเรียกเจ้าซื้อไป เจ้าให้ของขวัญวันเกิดวันปีนี้คุณให้ของขวัญวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือยังไม่ต้องให้อะไรเยอะเพียงแค่คุณซื้อบัตรใบเดียว ก็ถือว่าคุณ ให้ของขวัญแล้ว ได้ไหม ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบ้านฟ้าพิมพ์คำว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก พิมพ์คำว่าโตเกียวมิวสิก บ่ท่านซื้อจ้าลืมแล้วซื้อแน่ซื้อให้แน่นะ พรุ่งนี้มีนักร้องหญิงชื่อดัง มาเซอร์ไพรส์ด้วยบอกไม่ได้ที่ร้องเพลง <laughs> เพลง
ตึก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 
เพลงนี้เพลงนี้ <laughs> อย่ามาล่อถาม เนกาแฟมา เนกาแฟมาพรุ่งนี้ หวังว่าไม่ใช่หญิงเด้อ ทาเล็บสีม่วง ระวังตรงข้ามเลียนแบบ เรียนไปเถอะ อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีจริงๆวันนี้มีข่าวดีเยอะมาก วันนี้เลื่อนฟีดเลื่อน ติ๊กต็อก เลื่อนอะไรข่าวดีเยอะมาก รู้สึกว่าฟ้ามีตาเยอะมากวันนี้ รู้สึกว่าฟ้าเบิกเนตรรู้สึกว่าองค์ปู่ท่านเบิกเนตร วันนี้เลื่อนไปไหนมาไหนแบบรู้สึกหายใจอิ่มมาก เพราะว่าฟ้าเบิกเนตรสวรรค์เบิกทาง เลื่อนไปหาแนวมาซาโดยแบบแบบสิบหรอ มันมีอันนี้บ่ อันนั้นปากห้างห่าง พิการหาย ซื้อไม้ซา อัปเดตการน้องยูริ เป็นหนักน้องเบนบอกแต่ไม่รู้น้องเบนบอกแล้วคุณหาหรือเปล่าไม่รู้ ต้องมาต้องถามกับแม่น้อง แต่ว่าน้องยูริเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม ท้องเสีย มีไข้ ยูริเป็นหนักอาการน่าเป็นห่วง อะไรแม่เอาดูเร็วๆไหนดูเขาดูไหนใกล้ๆ
แม่เขาส่งมาให้ดู เขาจะส่งของขวัญมาให้บอสพรุ่งนี้ น้องนอนท้องเสียรุนแรง
หรออันนี้น้องอันน้องยูหรอ
หมอแจ้ง น้องยู
โรงพยาบาลไหนเนี่ย
ลงกงอะไร
ธนบุรี
ธนบุรีร้อยเอ็ด
ก็บอกให้ไปหาหลายวันแล้ว
เขาว่ามันเป็นผลเอฟเฟกต์จากการที่เป็นโควิดแล้วน้องก็แบบทำให้น้องท้องเสียรุนแรง
ลำไส้ อันติดเชื้อ
ไม่ไม่
หรอ อันนี้น้อง อันนี้ยูรินอนโรงพยาบาลตอนนี้ น้องเป็นเยอะอยู่แต่ว่าก็น่าจะไม่เป็นไรวันอายุน้อยอยู่ก็เดี๋ยวก็หายเนาะแข็งแรงอยู่
ครับดีขึ้นจักหน่อยอยู่
เอากล้องให้นิกกี้ค่ะ
ดีขึ้นอยู่เนาะ
เชื้อ
ดีขึ้นนิดนึง
อันนั้น
น้องเป็นโคโร
หนึ่งห้าหก ถ่ายว่าเพจเลิก
อืม เดี๋ยวก็หายบักลาเอ้ยฝากหายด้วยลูกเอ้ย กีฬาสีกับว่าได้ไป ยังก่อนมันเกิดกับว่าได้มา เพลงมันมาลองเพลงกับบอลในปีนี้ก็ได้ เล็บคือเลือดแท้ มื่อนี้เลื่อนไปใส่กับโอ้ยเห็นตาข่าว ข่าวทหาร ข่าวดี มื่อนี้ทหารเขามีข่าวดีประเทศชาติให้รับข่าวดีก็เลยดีใจ เพราะว่าดีข่าวว่าสถานการณ์มันดีขึ้นก็ไม่อยากไม่อยากเกิดความรุนแรงไม่อยากให้บ้านเขาเกิดประทงประทานกันเห็นแล้วมันดีใจ เห็นแล้วมันเออณนุ่นณนุ่นมาชาชาเน่บอกเช่นเขาลงบานสิมามาบูบอกเช่นก็ได้ แต่มันอาจจะเศร้าเอาล่ะ ชาเน่นู้นอาจจะมามาไม่ใช่มาสิมามาเพราะเขาตัดชุดแล้ว อันเอนุชาเด้าฟ้าปิ้น ร้องเพลงอะไรนะ ดังดังเพลงอะไรใช่ไหม นั่นนั่นดังเพลงอย่างคุณลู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 คอนลอนคอนลอนคอนลอนแคนแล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 นจังสี่มันต้องถอดอ่า
เดินตั้งเอา
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทน อ๋อเนี่ยเอื้อยซื้อบัตรเนี่ยเอื้อยครับซื้อบัตรให้น้องแน่เอื้อยบัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงมืออื่นนี่เด้อหมอกรวินมาบอมาเบนซ์บอกให้น้ำอ่านแชทบอสหน่อย เพิ่มรูปให้หน่อยนะใครมาไม่มานะ
น้ำพี่บริบอกน้ำ
เอาโทษอีปอกมันบายบาย มันเบิกเงินซื้อไอ้โทรศัพท์ไม่อยู่นี่
มันก็สิได้เบิ่ง
เพิ่มหมอกรวินคลินิกด้วยจ้า
ผมก็บอกน้ำมันได้อยู่อีบอก
มันก็ลงมันอยู่ดีอย่าบอกซื้อแอป ยังเทมาเร็ว เทมาอีกจะไหลลื่น ไม่ทำผมสีม่วงด้วยน้องเอามาเช ยังเหรอ
ประตูค่ะ
ผักกระตูเหรอ อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ อารมณ์สุขเพราะเธออยู่กับฉัน พี่ดิวไฟไหม้บ้านจะได้มาไหมโอ้ยข้าวปลอม เจ้าเด็กกับว่าเราถือยึดทรัพย์ยึดหยัง
จิ้มลิงก์เลย
อย่าเบาอันนี้ก็ว่าได้จิ้มก็ว่าได้ล้อลิงก็ว่าได้
บ่ได้แล้วบอก
ว่าได้ ล้อลิงสลีงองมันไม่ได้อยู่ในระบบของเขา ของเขาไม่อย่างของเขามีแต่กลุ่มใจอย่างเดียว อย่างนี้ อย่างนี้มาเลยไปกันเลยจ้าไปกันเลยกดเลย ทำไมทาเล็บอ๋อพอดีอยากทานะจ้า
มันคือเทรนด์
พรุ่งนี้ฉันจะทาเล็บลายนี่พรุ่งนี้ใครจะร่วมแสดงความยินดีกับวันเกิดบ๊อบบิ๊กให้ใส่เสื้อสีม่วงแล้วโพสลงเฟซจะได้คลิปเรียวอ้าวบะเฮบะฮาบะเฮบะเฮแบบแล้วอ่ะ จะได้ มีคลิปลง เป็นไวรัล ในตอตอ โครงหน้านี้ปังๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจอจมูกที่กรุงโซลเดือนหน้าก็จะเลิศแล้วพี่น้อง จมูกกรุงโซลรอติดตามเด้อ ดิวเอ็นซีไปแล้ว จมูกกรุงโซลส่งโอป้าสรังเฮโย เป็นตัวเองดีที่สุด
พี่เล็กมองแล้วนะคะ
อะไร
พอพูดถึงกรุงโซลพี่เล็กมองแล้ว
จะเป็นโซซาน่าขอสปอนเซอร์หน่อยนี่มีตัวมีตัวเครื่องบินไหมนี่ <laughs> อ้า อาซ่า
เอาให้จริง
เศร้าจังโดยขอทิ้งมาสัน รักตัวเองดีกว่ารักตัวเองดีรักคนอื่นนะจ๊ะ
อันนี้เพจค่ายโปรได้นะ
อย่าพูด
อ๋อบ้านฟาร์มค่ายโปรได้
ไม่พูดสิไม่ให้ไม่คิงพูดเลย ไปเร็วๆมันจะลืมมันจะเดือกสี่สี่ทุ่มแล้วไม่คิงพูดเลย
ว่าบ้า
นั่นแหละ
ปวดนะครับ
เศร้าแน่
บอก
กระเทยเถ่าอหย่างมาหลอกล่วงสมองกินสมอง
ไหน ไหน
ไม่อะไร
โอ้ย
แม่โพสอันนี้ค่ะ
โอเคมาส่งมาให้แม่
เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ไหนดูสิ
ไม่มีแผนผัง
โพสต์อ่ะ
อ๋อ
งานพรุ่งนี
อ้ย่ามา
มันคืออะไรหรอคะ
อย่ามาพวกเธอน่ะแต่ละคนน่ะ
โพสต์มาเนาะ
เขาจะมาจริงเหรอแม่คนนี้
ใช่แล้วค่ะ
จริงเหรอ
มาทำไมอย่ามา
จริงป่ะเรา ไหนขอแอป
แบบ
อย่ามาพวกเธอน่ะ
แม่คิงอยู่ไหนแม่คิง
แม่จริงรู้โลกรู้แหละ
จริงเหรอแม่
เอาจริงแม่จริงรู้โลกรู้
โอ้จังเลย จริงๆมันคนละแบบกัน
นี่คือเขามาอยู่นี่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้
จะได้ว่องไวใช่ไหม
แต่นี่ส่งตัวนี้แล้วใช่ไหม
ส่งแล้วสั่งแล้วค่ะบอกเลยว่าพรุ่งนี้เอาเลย ของแบรนด์โซกับสิริพร อันนี้บอกพี่เล็กหรือยัง
บอกแล้ว
โอเค
ยิ่งดูยิ่งเหมือนสาวสอง
โอ้โหทิ้งไปนี้
คือบ่ไต่
เล็กตอนนี้คนรู้จักพี่เล็กทั้งประเทศแล้วค่ะ
เจ้าคือบ่เจ้าคือบ่ไหลตุย
เสื้อผ้าเลย
คือบ่ไหลตุยไปเลยเดือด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 
ได้ไง
สร้างเฮาหลาย อิจฉาเฮาหลาย
เป็นตัวเองชิวๆเป็นสไตล์เรา
กูตะบกกอกอยู่
ขอแค่มีม่วงนิดหน่อย
อ๋อไม่นิดหรอก
พรุ่งนี้ใครจะร่วมแสดงความยินดีวันเกิดบอบบี้ให้ทานเล็บสีม่วงแล้วทำผมสีม่วงหรือแต่งกายสีม่วงแล้วโพสต์ลงโซเชียลช่องตัวเอง Happy Birthday ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จบจะได้เหรียญเยอะๆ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 เยอะจะได้เงินเดือนเยอะๆไปโพสต์เลย
เราอะไรอยู่ข้างหลังพอดีมาดิ
อูเลือนอุ่นมันคืออะไรไปรวดอีรัวซูไรยุยเอ้ย ต่อต่อไม่ไม่สามารถจับได้แล้วนะ ต่อต่อจับเราไม่ได้นะ มึงคืออะไรตุยรวดมาล้อมคุ้มเลือนหมุนลาดูร้อนคุ้นลืนอุ่น
อยากค่ะ
มาลาหูเรื่องสูงผู้เลือนอุ่นอีลึกปลูกลาบูรีผูลาบูวะอีเลยคุยเลยเอ้ย
อีแอลนั่นคือ ไม่ใช่คือเพื่อน
มาหลวงทุ่งรูผู้ลืนอุ่นลาบูอันเล่นปูนลาคูเลยทุยแล้วบึงมึงแหง
ภาษาลูแต่ว่า
ความพยายาม
ลาโนเราทุย อีลาคูลีทูเอ้ย เราวุยบลูซูเรื่องสูงอย่าง
ตาปั๊มอะจะให้เขาทำนะสัญญาเธออยู่ไหนกัน
ลิดอูดลาชูเราคุยหลายซุยแล้วมึงคือหลายซุยลงทุ่ง ลงทุ่งไหลปุยรัดบุตรไหลหุยลาปูเราพุยลบทบเรื่องมุ่งผล
ขอขอเอาสัญญา
แล้วซุยเรื่องเบื้องเรื่องสูงอะไร
สัญญาพี่เล็กจะปั๊มประทับตาจ้า
ตรงนี้เลยไหม
ได้จ้า
เออแล้วซุยเรื่องบุ้งงันเราช่วยร้องคุ้ง เราทุยลิซูไลตุย โอ้ยอีเลยคุยเอ้ย
เขาก็ย่อ
น่าจะอยู่บ้านหลังนู้นเนี่ย น่าจะอยู่ในไอ้กล่องใน
เอาแบตอันนี้ออกได้ยัง
ออกแล้วในกล้องไอ้ในกล้องซุ้ง
อืม เอาเปิดไปเบนไม่ไปโฆษณาเขาเลย
ในกระเป๋ากล้องซุ้ง
ไม่ใจเขาเลย
คิดว่า
ไม่โฆษณาอย่างนี้
เดี๋ยวจังสิเขาไปเบิ่ง
รถเสียงออกมาเลยเด้นี่ ตึบตึบ
อย่า เป็นมึงไปเห็นงานซุ่มเครื่องเสียงเป็นคอนวอยมาเครื่องเสียงหลายนั่นนะ เปิดหมอลำทูมือ ว่าเบื่อติหมอลำนั่นน่ะกูคือเบื่อแท้
อยู่ไหนหนุ่ย
อยู่ไรหนุ่ยอหย่าง เจ้าครับ ถามดิ
โอเค
บเลิงบุงเราจุยร้องคุย โอ้ยอีหลอบปูบเอ้ย
ภาษาลูไง
ในตัวในในนั้นในนั้นมีคนรู้แล้ว
ตรงนี้หรือว่า
ในตอตอมีคนรู้แล้ว
ตรงนี้
งานชุม
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ตลอดห้าปีล่วงหน้า
ป๊อกกี้อันแคท
เห็นอยู่เห็นอยู่
ป๊อกกี้ไปทำอะไรมานี่
แต่ข้าครับ
สุดมันเหลือเด้อท่านกระแสเด้
ไปเอาชุดมาชุดแพงมาก
ชุดทหารนะบอชุดทหารนะบอสีม่วงกันบอ
ทหารม่วง
วันนี้นะครับผมทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็มีเรื่องที่ยินดีปรีดานะครับพี่น้องมีเรื่องยินดีปรีดาเพราะว่าสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีเฮ้าเพิ่น มาสปอนเซอร์ค่ายโตเกียวปีที่สองปีนี้สปอนเซอร์เยอะหนักหน่อยเพราะว่าเราก็แบบว่าจะทำบ้าน ไม่รู้ว่ากี่ล้านต้องมารอตามจากเจ้าตัวเพิ่นนะครับนี่เป็นสัญญา เห็นว่าค่ายเพลงวงดนตรีน้อยๆก็มีคนเป็นสปอนเซอร์สปอนอย่างอยู่เด้อนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงกันมาทางคลิป มือนี่สัญญาเข้านี่นะครับ สัญญา อันนี้ไม่ใช่เอกสารฟ้องนะครับแต่เป็นเอกสารสัญญาสปอนเซอร์ ให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เชิญเลยครับ
เขาว่าอะไรด้วยในนั้น
แต่งให้ยัง
อะไรนะ
แต่งให้
ในนั้นเขา
ใส่ใส่ใส่ฟิลเตอร์ให้ยัง
เขามีเขามีพร้อม
ใส่ให้แล้ว ไม่ไม่ย่นแน่นอน
วิหยาบคายเขามาย่นอ่ะ
สวัสดีครับพี่เล็ก
เมื่อเย็น
ชิดขวา โอ๊ยเดี๋ยวก่อนล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีเอฟ ซี หน่อยฮะ วันนี้มาทำอะไรฮะ
มา
มือหนีมา